ออเกรซอยากนั่ง
เกณฑ์นั่งค่ะ
ออเกรซหนักมาก
Can you hear the sleigh bells ringing?
แม่เรายืนตากแดดกันทำไมอะคะ
อันนี้แดด 9 โมงค่ะพี่ออ รับวิตามินค่ะ ใช้พวกเราแบบนี้นะคะ แน่นอนนะคะ Oh My Dad and the 4ออ นะคะ ก่อนสิ้นปีแบบนี้นะคะ จะไปไหนไม่ได้เลย เราจะต้องอยู่ที่ Embassy CENTRALEMBASSY Let's Celebrate 2021 นะคะ The Magic Land for All รู้ไหมว่าข้างหลังนี่คืออะไร
ลูกโป่ง
แล้วรู้ไหมว่านี่มันคือต้นอะไร
ต้นคริสต์มาส
แต่รู้ไหมความแปลกมันคืออะไร
ทำมาจากบอล
ใช่แล้วค่ะนี่นะคะ เป็นต้นคริสต์มาสบอลหมุนครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ตั้งอยู่ที่นี่เลยนะคะ CENTRALEMBASSY นะคะ
Let's celebrate this time of year that's special.
ใครอยากเล่นหิมะคะ ใครอยากเล่นสเก็ตคะ พร้อมยังคะ ไปวิ่งเลย
Come together now and forever, it's Christmas. Santa's here with holiday cheer, it's Christmas.
ปกตินะคะลานสเก็ตน้ำแข็งเนี่ยเขาไม่ได้จะมาจัดกันง่ายๆ ตรงนี้นะคะ คือลานใจกลางของย่านเพลินจิตนะคะ ที่ CENTRALEMBASSY นะคะ มาให้ถึงขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วลูกก็หายแล้วด้วย ใครที่จะมาดู EP นี้เสร็จแล้วจ้าใส่กางเกงมานะคะ ไม่ใช่ใส่กระโปรง แต่เขาบอกว่าใส่กระโปรงก็เล่นได้ แต่ถ้าความพร้อมใส่กางเกงมาแล้วลุยเลยค่ะ ผู้ใหญ่เล่นได้เด็กเล่นได้มาดู4ออกัน
ไปเราไปเล่นไอซ์สเก็ตกันดีกว่า
ที่นี่เขาดีอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่คล่องหรืออะไร เขาจะมีสตาฟคอยดูแลให้พี่ก้าไป
ออเกรซอยากนั่ง
เกณฑ์นั่งค่ะ
ย่ำเท้าซ้ายขวา ซ้ายขวาครับ
ออเกรซหนักมาก
พี่ออบอกว่าเข็นไม่เดิน ก็น่าจะเอาเข็นหนัก
Yeah, it's Christmas time again. Play our favorite
ครั้งหนึ่งนะแม่ๆมาเล่นกิจกรรมแบบนี้กับลูกแล้วเขาจะสนุกมากแล้วนี่นะไม่ใช่ร้านน้ำแข็งแบบเล็กๆนะอันนี้เขามาตรฐานเลยนะ200 กิโลเมตร 200 ตารางเมตรเที่ยงถึง2 ทุ่มแล้วจ้าพี่ๆจ๋า
มันคือสุดยอดมันคือสุดยอดมากมากอะกลางเมืองมันจะมีแบบนี้
ห้างอะไร
โอ้ยเอ็มบาสซี่ไง ที่ประจำของเราเลยนะฮะเราชอบมาอยู่แล้วนะโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยพ่อแม่ไม่ต้องห่วงครับเสียตังค์ที่นี่ตลอดแน่นอนฮะ
เดี๋ยวดูโชว์ไปเลย หน้าเปลี่ยนสีแล้วกูนะ
จะบอกว่าไม่ได้เล่นมาเกือบ20 ปีแล้วนะฮะกลัวเส้นจะยึดมากเลยเนี่ย warm ก็ไม่ได้ warm
Now all the ones I love the most are gathered round, let's hear the toast. Now raise your glass for one more year and everything that you hold dear. I'm all wrapped up in joy. 'Cause this is the season.
เฮ้ยนี่เราอยู่ญี่ปุ่นชัดๆเนี่ยยอดเยี่ยมมากเลยนะฮะ เอาละและกติกา challenge ของเรานะฮะในวันนี้นั่นก็คือเราจะวิ่งกันไปให้ครบ3รอบใครมาถึง3รอบก่อนแล้วคว้ากระเป๋าเป็ดเหลืองน้อยตัวนี้ได้นะคนนั้นเป็นฝ่ายชนะโอเคพร้อมไหม
เตรียมตัว
Now all the ones I love the most are gathered round, let's hear the toast. Now raise your glass for one more year and everything that you hold dear. I'm all wrapped up in joy. 'Cause this is the season I love the most, so enjoy.
อ้าวเฮ้ย ขนาดนั้นเหรอ อาทิตย์นี้นะคะไม่ต้องไปไหนอยู่กรุงเทพไม่ต้องไปต่างจังหวัดมาที่นี่เลย CENTRALEMBASSY นะคะห้างใจกลางเพลินจิตนะคะมาที่งาน Let's Celebrate 2021 The Magical Land for All ผลัดจันความสุขครั้งยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีและไม่ใช่มีแค่ลานกิจกรรมชั้น G ตรงนี้เท่านั้นนะคะมีชั้น 2 อีกอ่ะเดี๋ยวตามไปดูชั้น 2 เขามีอะไรอีก
นี่เหงื่อซึมเลยอ่ะได้เหงื่อนะเนี่ยได้เหงื่อ
นึกถึงวัยรุ่นเลยเวลามาเล่นอ่ะ
นี่เป็นแชมป์ไอซ์สเก็ตดินแดงนะเดี๋ยวลุยต่อเดี๋ยวลุยต่อไป เอาละครับแล้วเราก็มาในอาณาจักรคุกกี้ขิงนะฮะซึ่งจะบอกว่ามันเป็นอาณาจักรของคุกกี้ที่ทำจากขิงโดยตรงเลย <laughs> เอาไม่ใช่เหรอโทษที เอาใหม่อาณาจักรคุกกี้ขิงเด็กๆชอบเด็กๆรู้จักดีนะจ๊ะที่สำคัญนะเด็กจะเพลิดเพลินกับที่นี่มากเลยโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์มีเวิร์กช็อปนะให้มาทำกันเองด้วยโอ้โหมีความสุขมากๆพ่อแม่พาเด็กๆมานะฮะ
ตรงนี้อยู่ชั้น 2 เมื่อกี้อยู่ชั้น G ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ ขึ้นมากินของหวานจิบอะไรปุ๊บมีที่นั่งแล้วก็ชมวิวถ่ายรูปเล่นใครที่เป็นสายถ่ายรูปแต่งตัวน่ารักน่ารักมาจัดไป ซันตาคลอสเดินมาแล้วก้า
ไหน
นู่นกู๊ดเดินมาแล้ว
ไหน
นู่น
ไหนไม่มี
นี่ไง
โฮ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  โฮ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 
เฮ้ย
ลอยลอยกระทง
เอาไป งานทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ที่ดู EP นี้อยู่นะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 มกราคมนะคะแม่จ๋าอย่าพลาดบังก้า
ขอชิมได้ไหม
แล้วงานนะคะไม่ใช่มีแค่2ชั้นนะคะมีทั้งชั้น G ชั้น 2 ชั้น 5 ชั้น 6 คือเอาง่ายว่าทั้งตึกของ CENTRALEMBASSY แล้วก็ทุกร้านแม่จูนบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นเขาลดราคาส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าเนี่ยแหละค่ะ ความสุขของลูกก็คือได้เล่นมีตั้งกี่ชั้นก็ไล่ขึ้นไปเลยอยากทำอะไรก็ทำไปเลยความสุขของแม่ก็ได้ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
และรู้ไหมว่ามันเป็นความทุกข์ของใคร คนจ่ายตังค์
ไม่ได้แล้วเธอแต่งงานกับฉันแล้วเธอก็ต้องยอม